ว่าที่แข้งคนใหม่ฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันราสมุสฮอยลุนเตรียมเปิดตัวซบแมนยูเต็มแก่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงอุ่นเครื่องกับลองในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเย็นนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทยเป็นที่ทราบกันว่าปีศาจแดงคว้าเมสันเมาและอองเดนโอนานามาได้แล้วสองรายในซัมเมอร์นี้ ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กรายงานว่าฮอยลุนเตรียมเปิดตัวกับปีศาจแดงก่อนเกมดังกล่าววันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมนี้แต่เป็นราสมุสฮอยลุนเดนในฐานะนักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ดโดยค่าตัวแข้งรายนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ย้อนไปแข้งคนล่าสุดของปีศาจแดงที่เปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดคือคาเซมิโรโดยก่อนหน้านี้คือราฟาเอลวารานวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมลงอุ่นเครื่องกับลองในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเย็นนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย เป็นที่ทราบกันว่าปีศาจแดงคว้าเมสันเมาและอองเดนโอนานามาได้แล้วสองรายในซัมเมอร์นี้ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กรายงานว่าฮอยลุนเตรียมเปิดตัวกับปีศาจแดง ก่อนเกมดังกล่าววันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมนี้จะเป็นราสมุสฮอยลุนเดนในฐานะนักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ดโดยค่าตัวแข้งรายนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ย้อนไปแข้งคนล่าสุดของปีศาจแดงที่เปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดคือคาเซมิโรโดยก่อนหน้านี้คือราฟาเอลวาราน